ตายตายตายออก794
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
เฮ้ย 694เหรอหรือ794
973 973ฟังอีกครั้งค่ะ
73เหรอโอ้ยผิดเหรอ โอ้ย
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่ 2เลขที่ออก973
เจ้าก็หลงเนาะ 73มันไม่มี
รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2 ตัว1ครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ
อ๋อดูผิดดูผิด บารมีปู่ 694 อ๋อเป็นของเรา
2,000 บาทค่ะ
ดูคอมเมนต์ผิดนะโอ้อธิษฐานเนาะว่าเป็น94นึกว่ามันออก94
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2
ขอให้มี4ก็มี9หลัก10เนี่ยได้เลยเลย อ๋อหลีกลางมาเด้อปูเด้อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2และหลักที่6นะคะออกรางวัลเลขท้าย2ตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2 ตัวหลักหน่วยนะคะ
ขอให้พี่น้อง สองตัวเด้อปูวันนี้
เป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะนางสาวสิรินภาสมพานเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการสำนักการสอบสวนและนิติการค่ะ
บารมีของปูเด้อขอให้มา เฮ้ย
และสำหรับหลักสิบนะคะ ได้แก่นางสาวธนพรศรีจำปารองนายกสมาคมบางผู้ช่วยผู้พิการค้าสลากค่ะ
เอาตัวเน้นๆนะครับขอให้มี 4 มี
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
9 ได้หมด มาเด้อปู ขอให้4หลัก10เด้อ9หลัก10 4กับ9หลัก10เด้อปังๆเด้อ ขอให้4มาเด้อ4กับ9 4กับ9หลัก10เด้อ ชูตัวแรกเป็น4เด้อ9ก็ได้
รางวัลเลขท้าย2ตัว งวดวันที่16พฤศจิกายน 2565เลขที่ออก
9เด้อ9เด้อ ขอให้มี4เด้อ อะไรนะ64เด้อพี่น้อง
6 4
เอ้ย
6 4 ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16 พฤศจิกายน 2565เลขที่ออก6
เอา มึงจะจื้ออะไร 64 64แม่นฉันแชน
4
ขอให้มี4ซื้อไว้หมดโอ้ยตัวนี้บ่หนัก
รางวัลเลขหน้า3 ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย2ตัวออกไปครบแล้วค่ะ
อ๋อ โอเคโอเค อ้าว
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่1นะคะซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 6ล้านบาทค่ะ
เอา โอ้ใครได้มั่งเนาะพี่น้องพี่น้อง
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัลค่ะเงินรางวัลรางวัลละ
อ้าวชุดเจ้ามือสะดุ้งครับ
100,000 บาทค่ะ
นะเจ้ามือสะดุ้งตัดเล่นนะครับโอ้ย ใครได้มั่งเนาะอันนี้คือเจ้ามือสะดุ้งพี่น้อง <laughs> มึงจะจื้อบ่านี่ สองเด้งสองเด้ง
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1
มึงจะจื้อแบบนี้ครับชุดรวยเนี่ยมาอีกแล้วพี่น้อง นะ ห้วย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  ดีใจแห้งกดว่า <laughs> โอ้ยมาเหมือนถุงยางพี่น้องขอให้มีสีมาได้ตังได้ตังได้ตัง
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลข
ได้ตังเห็นมาพี่น้อง
ตกลงที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธาน
ยแบบนี้บ่รวยสิอยู่ได้บ่ ใครได้บ้างใครได้บ้าง <laughs> โอ้ยลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง 6ลูกแล้วนะคะประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลกลาง
ขอให้มีสีซื้อทุกตัวนะได้ไฟฟ้าได้ชุดรวย
ซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะและเจ้าหน้าที่นะคะจะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เอา ชุดเจ้ามือสะดุ้งมันคือว่าเป็นเก่าซีตรงนะเก่าซีก็ได้เก่าซีลอตเตอรี่ซื้อเยอะเนาะ จักใบวะ72
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้บริการโอนเงินรางวัลแบบฟรีค่าธรรมเนียมสำหรับการโอนผ่านบัญชีธนาคารออมสินไปธนาคารออมสินไม่จำกัดวงเงินการโอนค่ะสำหรับรายการต่างธนาคารจำกัดวงเงินการโอนไม่เกินรายการละ
17 19 ได้ 19ใบ พี่น้องเออ อย่าจืออย่าจือ เลข 6กับเลข9ก็ตัวเดียวกันแหละเนาะ
2ล้านบาทค่ะ
มึงอย่าจือบ้านพี่น้องเอ้ย ล้างมาแล้วล้างมาแล้ว เอาเด้งเด้งเด้อเด้ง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  สี่บนสี่ล่างนะครับสี่บนสี่ล่าง ได้45,000โอ้แล้วทีนี้ก่อนโอ้ดีใจด้วยเด้
ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน
อดีใจด้วย ใครตามไม่ผิดหวังคนหัวลุกคนหัวลุกกู <laughs>
2565 นะคะได้รับเกียรติจากนายฉัตรชัยสิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์
เม็ดเดียวเม็ดเดียวเจ้ามือสะดุ้งเจ้ามือสะดุ้ง
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ1หลักค่ะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังนะคะแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ
ในสองเด้งบ่งานนี้ โอ้ยนี่ห้องไลน์ก็สนั่นบันไหมแล้ว เดี๋ยวขออีกสักทีเด้อ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะได้
<laughs>
หมายเลข6ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะ
ป้า
เป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะนางสาวสิรินภาสมภาร
ออมสินธกสไม่มามั่นใจเลยรัฐบาลยังไงก็เต็มตีน
เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการสำนักงานสอบสวนและนิติการนะคะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ
มาทุกสูตรครับทุกคนเอ้ย ใครว่ายังไงไอ้สีล่างดับเนี่ยอยากรู้จริงๆไอ้สีล่างดับเนี่ย
ได้ลูกบอลประจำหลักหน่วยนะคะ
อย่านะครับทุกคนอย่า
ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลข 5ค่ะ
ไปเชื่อไอ้เลขดับมันไม่มีในกองฉลาก
กรรมการออกรางวัลประจำหลัก10 ค่ะเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะ
บอกว่าสี่ดับล่างด้วยโอ้ ดับ
เรือเอกฐานิชนาคเกตนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังค่ะ
อีหยังเป็นแนวนี้ดับได้ตังเนี่ยดับอีกนี่เด้อ ดับอีกนี่เด้อดับเลยเด้องวดที่แล้วก็ว่าศูนย์ดับมาบนมาล่างอันนี้สงสัยสี่มาบนมาล่างอีกนะเนี่ย
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
เดี๋ยวดูในห้องไลน์ก่อนโอ้ยเต็มตีนเต็มตีน
ได้ลูกบอลประจำหลักสิบค่ะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลข2ค่ะ
ขอเสียงหน่อยใครได้มั่งใครได้มั่งเนาะ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่น นางสาวธนพรศรีจำปารองนายกสมาคมการทูตช่วยผู้พิการค้าสลาก
โอ้เช็คก่อนเช็คก่อนโอ้เยี่ยมห้างแตกอีกแล้ว
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
พวกที่ออกมาก่อนเนี่ยคงไม่มีโอกาสเข้านะทีนี้ ขึ้นแบ็คลิสต์ไว้ละไปเห็นเลขแล้วออกนี่ ดูลอตเตอรี่พี่น้องเอ้ยสี่อยากลากอยู่ ว่าแล้วสี่มันเด่นหลักหน่วยและเด่นหลักสิบ หลักหน่วยเข้าวินพี่น้อง
ได้ลูกบอลประจำหลักหมื่นนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลข4ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะนางกัณฑพรดำรงกิจการ
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบการเงินและบริหารพัสดุที่19จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ใครเสียงหน่อยล่าง 64 พี่น้อง 64 เต็มเต็มนะ64เต็มเต็มน้องเจนได้100 บาทโอ้100 บาทเขาเงินได้หมื่นอยู่บอกอันซื้อออนไลน์ อันต่ำกับบ่ต่ำก็9,000เนาะโอเคโอเคดีนะครับคุณมาลาออก 64แล้วพี่น้องเอ้ย
ได้ลูกบอลประจำหลักร้อยนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วค่ะ ได้หมายเลข3ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพันเป็นผู้แทนภาคประชาชนนะคะนางสาวพิมณภัทรทัพเชียงทองนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษสำนักนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ถูกที่ให้ดูไง
ได้ลูกบอลประจำหลักพันค่ะ
เขาบ่ขาย
และกรรมการท่านสุดท้ายนะคะกรรมการหมายเลข1 ค่ะ
เขาบ่หายให้โอ้ยซื้อลอตเตอรี่เนาะ
กรรมการประจำหลักแสนนะคะเป็นผู้แทนสื่อมวลชนค่ะนางสาวราวัลย์โทนะหงสานะคะเป็นนักแสดงนะคะจะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นขั้นสุดท้ายค่ะ
ให้แต่วันที่ 4คนบ่มีโศกแล้วเจ้า บ่ไฟฟ้าหาเอาเนาะ บ่ไฟฟ้าหาเอาเนาะอุตส่าห์โชว์ลอตเตอรี่ให้เบิ่งอยู่ ซื้อชุดรวยลอตเตอรี่ทุกตัวไหม นะครับ ชุดรวยมันก็สี่หางเนี่ย
ได้ ลูกบอลประจำหลักแสนค่ะ
มันก็ออกชุดรวยประจำนะเนาะชุดงบน้อยไหม
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว
เนี่ย ใครฟังไลฟ์สดนะครับบนล่างไปกลับเนี่ยบนล่างไปกลับเนี่ย
ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง 6หลัก
นะเนี่ยชุดรวย และใครมาเห็นชุดเจ้ามือสะดุ้งน่ะเม็ดเดียว บอกว่าให้ตัดเล่นเห็นไหมเจ้ามือสะดุ้งน่ะนะครับ เนี่ย อันนี้มันก็เป็นชุดเดียวกันแหละกับชุดรวยนะครับ
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ
ชุดเดียวกัน
รางวัลที่1งวดวันที่16พฤศจิกายน 2565 เลข
ถ้าออก789ก็สูก 3ตัวเลยแล้ว
ที่ออก
ถ้าออก789ซื้อลอตเตอรี่ที่ไม่ได้รางวัลที่หนึ่งบอก
รางวัลที่ 1งวดวันที่16พฤศจิกายน 2565เลขที่ออก
789ทะเบียนรถอาจารย์นะ เรียกอะไรล่ะ
121789
เต็มตีนทะเบียนรถ
121789
อ้าวอันนี้ก็ได้คือกันพี่น้องโอ้
ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลที่1งวดวันที่16 พฤศจิกายน 2565เลขที่ออก
ใครถูกมั่งอ่ะ ใครที่ดู
121789 โดยที่รางวัลที่1 นะคะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1 จำนวน2 รางวัล
โอ้ยไม่ได้ขึ้นดูเนาะทะเบียนรถอาจารย์นะ ฝันเกี่ยวกับรถนะ
เลขที่ถูกรางวัลคือ
ใครดูไลฟ์สดอาจารย์นะครับที่จอดไว้ว่ามีควายมาชนข้างคนขับโอ้ย3ตัวตรงๆเต็มๆเลย
121788 121788 และ
<laughs> พี่น้อง
121790 121790
ทะเบียนรถอาจารย์มาเต็มๆเลย มาเต็มๆเลยพี่น้องเอ้ย
รางวัลที่ 1 ที่ 2ที่ 3ที่4ที่5นะคะรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้า3ตัว2ครั้ง
ดู
รางวัลเลขท้าย3 ตัว 2ครั้งและรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งออกไปครบแล้วค่ะ
พี่น้องดูทุกคน <laughs> ทะเบียนรถอาจารย์นะครับ
ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่ทางรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละ 2ครั้งค่ะ
หลังจากไปทอดกฐินมาฝันว่า ควายมาชนนะครับชนรถ
ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน
โคมนะ มึงจะจื้อบ้านนี้
2565 นะคะ
<laughs> มึงจะจื้ออ่ะ
รางวัลที่ 1 121
เอาดีใจด้วยครับพี่น้องเอ้ยมาเต็มเต็มมาเต็มเต็ม
9 121789 รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1